ขณะนั้นคานประสาทได้กลิ่นน้ำมันเบนซินคลุ้งเขาพลิกตัวนอนคว่ำตากวาดไปทั่วบริเวณมองเห็นน้ำมันไหลโกรกออกจากถังซึ่งถูกลูกปืนเจาะเป็นรูเล็กๆน้ำมันไหลนองพื้นเป็นแนวยาวละเลื่อยมาจากปากดงบัดนี้เขาเริ่มมองเห็นเงาอะไรขึ้นมาลางๆแล้วพอคิดได้คนก็ลุกสู้ขึ้นมาทั้งตัว ให้พวกมึงบุกเข้ามาเจ็ดยังน้อยแห่กันมาสักร้อยกูคนเดียวมือเปล่าจะฟาดกับมึงให้สาแก่ใจ เขาคิดและคิดยังดุเดือดเลือดพล่านตาเบิ่งมองไปทั่วทิศไม่มีอะไรนอกจากป่าดงพงอ้อแล้งแห้งถัดออกไปทางด้านตะวันตกยังมีต้นปลือต้นขโมงหูเขาได้ยินเสียงลมพัดอู้สู้ซ่าตลอดเวลา เสร็จโอ้เขาพูดกับตัวเองพลางลุกขึ้นยืนเมื่อได้ยินเสียงปืนหลายนัดแว่วใกล้เข้ามามา มาไอสัตว์เข้ามาหาที่ตายชัดๆเขายิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดฟรีๆเพื่อเรียกศัตรูให้จู่โจมเข้ามาติดกับเหลือกระสุนนัดสุดท้ายขึ้นลำเตรียมพร้อมคารังเพลิงไว้ทางด้านบุกตอนแรกนั้นจับจุดไม่ถูกเหมือนกันทุกคนเห็นแต่ชาติขับรถจี๊ปพุ่งหายเข้าในดงอ้อต่อจากนั้นเครื่องยนต์ก็ดับไม่รู้เหมือนกันว่าหนีหรือสู้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้าสู้มีทิศทางตั้งรับอยู่ตรงไหนอาศัยที่ได้เปรียบมีกำลังคนเหนือกว่ามากต่อมากอาวุธยุทธปัจจัยเต็มอัตราความได้เปรียบเสียเปรียบอยู่ตรงนี้หมู่ชัยโยหัวหน้าหน่วยจึงสั่งลูกเหล่าลุกเข้าในลักษณะกระจายเป็นปีกกาคำสั่งเด็ดขาดคือไม่ต้องรออะไรแล้วเห็นตัวยิงแม่งทันที นี่เป็นคำสั่งของหัวหน้าแต่ยิงส่งเดชก่อนยิงดูให้แน่ก่อนประเดี๋ยวล่อกันเองเข้าเอ๊ะมันสู้ฮะหลังจากที่เสียงปืนดังขึ้นหมู่ชัยโยจึงร้องทัก สู้เหรอสู้เอางั้นพวกเราบุกแหลกเสือจอตะโกนใส่แล้วพุ่งตามหมู่ชัยโยออกไปข้างหน้าพร้อมยิงขู่ทำลายขวัญแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยิงตอบแต่รออย่างสงบกำหนดจุดหมายแห่งความพินาศให้ศัตรูจะเอาตรงไหนดีแล้วตกลงใจเสี่ยงอย่างเทกระเป๋าเล่นไพ่ใบสุดท้ายด้วยการใช้ตัวเองเป็นเหยื่อออกไปล่อฝ่ายล่าแล้วเหตุการณ์ก็เข้าขั้นแตกหัก หมู่ชัยโยมองเห็นร่างคนไหวๆอยู่ในเงาไม้ข้างหน้าสิบตำรวจโทแกะดำระเบิดกระสุนเข้าใส่เป้าหมายเสียงสนั่นหวั่นไหวด้วยใจฮึกเหิมจะรู้ก็หาไม่ว่าคนที่เขาตามล่าเอาชีวิตนั้นอุดมไปด้วยเขี้ยวเล็บเหมือนกันไม่ใช่จะยอมให้เถือเขาข้างเดียว ฝ่ายตามล่ารัวใส่ยังดุเดือดนัดหนึ่งจะพัดจะผูโดนชาติเขายังจังจนเข่าทรุดกระสุนนัดนั้นเจาะผ่านขาซ้ายเสียวแปบปราบไปหมดวินาทีคับขันสุดขีดมาถึงแล้วเขาพยายามทรงกายลุกขึ้นใช้เท้าขวายันพื้นเลือดแดงฉานมือกำรีวอลเวอร์แน่นกัดฟันกรอดเพราะโดนเข้าฉกรรจ์ไม่มีทางหนีแล้วนอกจากปักหลักสู้ด้วยกระสุนนัดสุดท้ายตายอยู่ตรงนั้นฝ่ายบุกรุกไล่เข้ามาหมายมั่นปั้นมือจะเอาชีวิตให้จงได้ความทรนงองอาจทำให้ประมาทขาดความรอบคอบหมู่ชัยโยวิ่งนำหน้าบุกเข้าไปในดงอ้อเสือจอติดแจเข้าไปเป็นคนที่สองประดาคนนอกนั้นแยกออกคนละด้านปีกกระชับเข้าไปลูบคีมเหล็ก เห็นตัวแล้วยิงเลยหมู่ชัยโยกำชับเด็ดขาดแหวกกอพงกอหญ้าไปตามอย่างไม่ลดละลูกน้องลุกดาหน้าตีวงล้อมเข้าใกล้ทุกทีแล้วจู่ๆหมู่เพชฌฆาตกระหายเลือดก็ชะงักเมื่อรู้สึกว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เอ๊ะเอ๊ะหมู่ชัยโยร้องออกมา อะไรกันวะ ไม่รู้เหมือนกันได้ยินเหมือนใครจุดดอกไม้ไฟ สองคนถามกันยังไม่ทันขาดคำทุกคนก็เห็นเปลวไฟวิ่งพึบๆไปตามกิ่งไม้แห้งอย่างรวดเร็วชั่วประเดี๋ยวเดียวก็แผ่อาณาบริเวณกว้างออกทั้งสองด้านด้านหนึ่งวิ่งไปตามเส้นทางที่น้ำมันไหลอีกด้านหนึ่งวิ่งเข้าหารถจี๊ปพอเปลวไฟถึงถังน้ำมันมันก็ระเบิดตูมกระจายไฟไปพร้อมกันทั่วสารทิศต่อจากนั้นไฟก็ติดคึกคึกยังไม่มีอะไรมายับยั้งไว้ได้ควันดำพุ่งขโมงขึ้นสู่ท้องฟ้าทั้งข้างหน้าข้างหลังกว่าจะรู้ตัวว่าถลำเข้าไปอยู่กลางวงล้อมมหาเพลิงไม่มีทางออกทุกอย่างก็สายเกินไปเสียแล้วนอกจากใช้ความเร็วของตีนพาตัววิ่งหนีมหาภัยที่กำลังคุกคามให้รอดพ้นจากการถูกย่างสดทั้งเป็น ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยช่วยด้วยใครคนหนึ่งแหกปากร้องลั่นเมื่อไฟลุกติดเสื้อผ้าลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายเหมือนหมาถูกน้ำร้อนตาเหลือกลานโอ้ยช่วยด้วยช่วยทางนี้ด้วยหมูช่วยผมด้วยเสียงอีกคนหนึ่งร้องลั่นหมู่ชโยและเสือจอร์จมองเห็นความชิบหายเต้นกาอยู่ตรงหน้าเสียงร้องของลูกน้องทำลายขวัญคนทั้งสองแหลกลานอย่างช่วยไม่ได้ต่างคนต่างเพ่นโผนโจรทะยานวิ่งหนีไปข้างหน้าอย่างสุดชีวิตท่ามกลางความชุลมุนนัวเนียไม่รู้หน้าอินหน้าพรหมจนจำทิศไม่ได้ว่าสองขาพาไปทางไหนทุกคนรู้แต่เพียงว่าถ้าใส่เกียร์ห่อได้เร็วเพียงใดเป็นปลอดภัยเพียงนั้นแต่นั่นก็เป็นแต่เพียงความหวังของคนที่คิดไปนึกไปต่างๆนานาบัดนี้หมู่ชัยโยรู้ชัดแล้วว่าตัวเองกลายเป็นหัวหน้าจ่าฝูงที่ต้อนบริวารมาสู่ตะแลงแกงมองไม่เห็นทางเอาชีวิตรอดไปได้แม้แต่ประตูเดียวพวกพ้องแตกไม่เป็นขบวนและคู่ต่อสู้ก็ไม่ปรากฏตัวออกมาต่อก่อนมันเงียบเหมือนผี มันเล่นกลกับกูสะใจนักหมู่ชัยโยวิ่งพลางคิดพลางในใจแล้วล้มลุกคุกคลานไปพลางด้วยซ้ำปืนผาหน้าไม้พาทิ้งหมดถ้ากูเฉลียวใจเสียนิดเดียวคงไม่โดนเขางอมพระราชาอย่างนี้ไอ้ชิบหายหมูครับหมูคอยผมด้วยเสียงเสือจอดยอดวายร้ายแว่วตามหลังมากระหึดกระหอบครั้นเห็นคนที่ตนเรียกวิ่งไม่ยอมหยุดเสือจอดไปไม่ไหวแล้วแม้แต่คลานก็ล้มตัวลงนอนใกล้โคนไม้หมายยึดเอาเป็นที่ตายความกลัวยังสุดขีดขี้เยี่ยวแทบแตกทำให้เสือร้ายผู้ดำเนินชีวิตท่ามกลางความบาปหยาบช้ามาตลอดอายุขัยถึงกับครางน้ำตาไหลพรากเขาตะโกนเรียกหมู่ชายาฝากกลุ่มควันอันหนาแน่นด้วยความหวังว่าหากจะตายควรมานอนตายเสียด้วยกันอะไรไม่สำคัญเท่ากับเมียสาวรุ่นกระเตาะของมิตรที่เขาเพิ่งได้มาเป็นเหยื่อราคะเขานึกถึงหล่อนสุดแสนเสียดายแน่ทีเดียวเสียดายทุกอย่างทุกอย่างที่หล่อนมีไม่ว่ารสสวาทอันเล้าลึงตรึงใจกลิ่นไข่หอมกลุ่นเนื้อสาวหล่อนให้ความตื่นเต้นแก่เขาสารพัดยอดขุนโจรนึกถึงลำดวนขึ้นมาคราใดแทบต้องนอนตาเหล่ด้วยพิษเสน่หา คืนเดียวเท่านั้นคืนเดียวแท้ๆคืนเดียวจริงๆแม้ว่าจะไม่ตลอดคืนเพราะบทเล้าลมอันกักขระของเขาทำให้หล่อนสลบไปเสียก่อนคิดแล้วแทบกระอักเลือดด้วยความเสียใจเมื่อคืนก่อนเขายังหลับสนิทอยู่บนทรวงอกอันนุ่มนวลชวนกระสันของหล่อนแต่เพียงข้ามวันตัวเองกลับมากลายเป็นเป็ดย่างไฟแดงอยู่ในป่าไปเสียฉิบ ชั่วขณะหนึ่งเขาหวนคิดถึงขุนเรืองนายใหญ่ผู้รับอุปการะลำดวนกูตายห่าไปแล้วไอ้แก่แซ่หลีก็คลองนกกระทาของกูสบายแห่ไปเท่านั้นเอง ไฟแดงฉานจนไม่มีที่ว่างแล้วชาตินอนในพงรกอีกด้านหนึ่งซึ่งไฟลามไปไม่ถึงเพราะมีลำห้วยขวางกั้นตาฝ้าฟางเกือบมองอะไรไม่เห็นเพราะเลือดท่วมตาเขาถูกยิงไปไหนไม่รอดเหมือนกันแม้จะคลานไปทุกขเวทนากำลังทรมานอย่างแสนสาหัสอากาศรอบตัวหนักอึ้งกำลังอ่อนลงทุกทีความเจ็บปวดเริ่มทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นแผลเริ่มระบมคอหอยแห้งผากอยากน้ำจนแทบใจขาดเขาได้ยินเสียงน้ำไหลซ้อลำห้วยถนัดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะขาข้างที่ถูกยิงแข็งเป็นท่อนไม้ไปแล้วชาติพยายามขยับตัวมือควานหาปืนที่หล่นข้างกายมันเจ็บปวดอย่างที่ในชีวิตไม่เคยเจ็บแต่ทุกอย่างก็สิ้นหวังรอบตัวเป็นป่าดงลึกใครจะผ่านมาพบช่วยเขาให้พ้นจากความทรมานใครจะรู้ ตะวันชายบ่ายคล้อยลงทุกทีชาติพยุงตัวเองพิงชะง่อนหินอย่างลำบากแสนเข็ญกระสุนคงฉีกกล้ามเนื้อตอนใดตอนหนึ่งแหลกไปแล้วหัวกระสุนก็คงฝังลึกอยู่ในเนื้อเพียงข้ามคืนนี้ไปคงนอนเป็นผีเฝ้าดงอย่างไม่ต้องสงสัย เขานึกถึงตาฉ่ำเขานึกถึงครูย้อยปลัดถมยาสาหร่ายและชบาอยากให้ใครต่อใครเหล่านั้นติดตามมาพบแต่คนเหล่านั้นจะมีทางรู้ได้อย่างไรถ้าเขากำลังจะตายอยู่ที่นี่ทุกอย่างเป็นความหวังของคนที่หมดหวังทุกอย่างไม่มีทางเป็นไปได้ บ่ายจัดลงไปอีกแสงแดดเริ่มร้อนท้องฟ้าหม่นคล้ำลมพัดเอื่อยมีอะไรบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นแล้วมันเคลื่อนมาตามพื้นดินสัญชาตญาณบอกให้ชาติรู้อันตรายกำลังมาและอยู่ใกล้ตัวนี่เองแต่มันคืออะไร มันยังไม่ค่ำเพียงแต่โผล่เพลแสงสุดท้ายยังไม่ไปจากท้องฟ้าทุกอย่างยังพอมองเห็นแล้วเขาก็เห็นสิ่งที่ชาวป่าชาวดงกลัวกันนักหนาแม้แต่พรานไพรยังสมัครใจสู้กับเสือเสียดีกว่ามันอยู่ห่างจากตัวเขาประมาณสิบเมตรอสรพิษร้ายกำลังชูลำตัวของมันสูงขึ้นพอเห็นก็นึกรู้แม้ไม่เคยมาก่อนมันคือจงอางป่าหัวอันน่าเกลียดน่ากลัวส่ายไปมาตาดุร้ายจ้องมองเขาเขม็งทั้งๆที่เจ็บจนเข้าตาจนแต่สัญชาตญาณของการเอาตัวรอดทำให้เขายกปืนในมือขึ้นเล็งช้าๆระมัดระวังไม่ให้สัตว์ร้ายรู้สึกตัวเพราะตราบใดที่ไม่มีความเคลื่อนไหวมันจะไม่ลงมือเล่นงานเหยื่อของมันแสงสว่างสลัวจากความทึบของป่าเบื้องหลังทำให้ลำตัวของมันเป็นสีดำทั้งๆที่มันเป็นสีน้ำตาลแก่ถ้ายิงเขาต้องยิงยังจับตัววางตายถ้าไม่อยู่และไม่โดนที่สำคัญยมบาลก็หัวเราะร่วนเท่านั้นเอง ชาติยิงปืนแม่นชนิดจับวางแต่จะเอาอะไรมาแน่ใจเพราะเป็นการยิงด้วยกระสุนนัดเดียวและฉุกละหุกแตกต่างจากการยิงทุกครั้งที่ผ่านมาเป็นการยิงที่มีราคาแพงริบลิ่วเพียงเท่าที่ว่าถ้าปังเดียวไม่อยู่เขี้ยวของจงอางต้องทำให้เขาตายภายในสิบห้านาทีเป็นอย่างช้ายมทูตในคราบงูร้ายชูตัวสูงขึ้นอีกมันเป็นการชูครั้งสุดท้ายก่อนแล่นปราดเข้าหาเหยื่อชาติก็รู้ว่านั่นคือจังหวะมรณะเขากั้นใจลั่นกระสุนเข้าใส่เป้าเสียงลูกปืนแหวกอากาศดังเคี้ยวถูกหรือผิดไม่มีโอกาสรู้เพราะชิงหลับตาเสียก่อนเมื่อเห็นลำตัวยาวชะลูดของพญางูลอยคว้างลงมาในท่าฉกพร้อมเสียงขู่เหมือนอีกาเกือบจะกล่าวได้ว่าไม่มีครั้งใดในชีวิตของชาติจะผจญต่อเหตุการณ์ร้ายแรงเท่าครั้งนี้แม้คืนที่นายขุนทองนำขบวนโจรไปล้อมร้านหมอทองอยู่ปืนไม่รู้กี่กระบอกเห็นตาอับทุกประตูแต่มันก็ไม่ร้ายขนาดนี้ เสียงปืนระเบิดแสบแก้วหูอีกสองนัดซ้อนมันใกล้เสียจนเหมือนระเบิดอยู่ข้างหลังเขานี่เองจงอางดงที่กำลังฉกวูบลงมาสะบัดลำตัวยาวเหยียดใหญ่เกือบเท่าโคนขาหล่นลงมาดิ้นโผงผางไม้ไล่หักกระจุยแสดงว่าโดนที่ตัวเข้าทั้งสองนัดอย่างจังหนับแต่นั่นไม่ใช่กระสุนของชาติ งูร้ายดิ้นหมุนฟาดลำตัวบิดเป็นเกลียวอยู่ครู่ใหญ่อาการดิ้นก็น้อยลงไปจนไม่ดิ้นเลยนอกจากท่อนหางกระดิกไปกระดิกมาอย่างช้าๆชาสิ้นสติไปอีกครั้งหลังเสียงปืนทั้งเหงื่อทั้งเลือดท่วมตัวโดยไม่รู้กระสุนสองนัดหลังนั้นมาจากไหนใครเป็นคนยิงสกัดให้เขาพ้นเขี้ยวมัจจุราชอย่างหวุดหวิดเขารู้แต่ว่าผู้หญิงผู้หญิงสองคนหรือดูเหมือนสามคนเป็นผู้ชายเสียคนหนึ่ง เขาอยากจะนึกว่าเป็นสาหร่ายกับชบาแต่ไม่ใช่ทั้งสองคนอย่างไรก็ตามคนเหล่านั้นไม่ใช่ศัตรูผู้มุ่งร้ายหมายปองชีวิตเขาแน่มิฉะนั้นเขาคงตายเสียแล้วเมื่อจงอางแล่นปราดเข้าใส่ราวกับสายฟ้าแลบแบบนั้น กลุ่มนักล่ามีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนตามล่าเหยื่อเพียงคนเดียวแต่แทนที่เหยื่อจะกลายเป็นหมูกลับไปเจอเอาหมูมีเขี้ยวผลก็คือเหลือกลับมาสองคนหนึ่งหน้าเกรียมไปทั้งแถบเพราะโดนไฟลวกอีกคนไม่เป็นไรแต่ความตกใจสุดขีดทำให้ช็อกพูดอะไรอึกอึกอักอักไม่ได้เรื่องครั้นเมื่อโดนขุนเรืองเอาตีนยันเข้าให้สองทีหมอนั่นก็หายอึกอักเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เจ้านายฟังยังไม่ติดขัดอีกต่อไป แยกครับเขาอุทธรณ์มึงเล่าไปเรื่องมันเป็นยังไงยกไปทั้งเจ็ดตายห้าเกือบเรียบเหลือกลับมาสองกูชิบหายบรรลัยจักหมดรถจี๊ปกลางคันราคาตั้งครึ่งแสนไหนจะปืนสั้นปืนยาวปล่อยให้มันเผาเป็นเล่นมันเป็นไปได้ยังไงวะ คุณเรืองกัดกรามตาแดงด้วยความเจ็บใจเสียดายรถจี๊ปซึ่งกลายเป็นเศษเหล็กไปแล้วยังช่วยไม่ได้ลูกน้องหรือนายอาได้แต่หน้าละห้อยทำตาปริบ ตามรูปเรื่องจากคำบอกเล่าของนายอาพอปฏิติประต่อเหตุการณ์ได้ดังนี้คือ เจ็ดพระการหรือเจ็ดแหลกเหลวเจ็ดอะไรก็ตามอาวุธครบมือทุกคนยกกองออกไปไม่ต่างอะไรกับขี่ช้างจับตั๊กแตนหรืออย่างภาษานักเลงเรียกกันคือ ตีเผื่อเหนียวกระเฮี้ยนกระหือรือฮึกเหิมมินเชิงชายสองแขนสิบนิ้วด้วยกันพอเจอกันเข้าฝ่ายตัวคนเดียวก็ซ้อนกลล่อเอาตัวไปฌาปนกิจเสียเกือบเฮี้ยนไปเจ็ดกลับมาสองแถมหัวหน้าหน่วยซึ่งจัดเป็นมือชั้นเอกเต็มขั้นหมู่ชัยโยกับเสือจ้อถูกถวายพระเพลิงจนหาศพไม่ได้ฟังดูคล้ายนิทานหรือปาฏิหาริย์หนังอินเดียไม่น่าเป็นไปได้แต่มันเป็นไปแล้วฟังจากคำบอกเล่าไม่ได้ไปประสบพบเห็นด้วยตัวเองคนฟังต่างพากันขนลุกขนพองไปตามๆกันเมื่อหลับตาวาดภาพคนเป็นๆถูกไฟคลอกไม่มีทางออกกลายเป็นหมูย่างไปตามกัน ท่านขุนชั้นดีในทางเลวเดินเอากำปั้นทุบมือกลับไปกลับมายังอึดอัดอัดอั้นตันใจเพราะถูกลูบคมยังอับอายแทบไม่อยากอยู่เป็นผู้เป็นคนหนักเข้าก็หยุดมองหน้าคนโน้นทีคนนี้ทีเหมือนตั้งคำถามอะไรออกมาแต่ก็ไม่ได้ถาม ในที่สุดก็หันไปไล่เบี้ยเอากับนายอา มึงเล่าใหม่ไอ้อาเพราะเท่าที่กูฟังมันยังกำกวมในมึงบอกไอ้นั่นถูกยิงครับถูกยิงแน่ถ้าอย่างนั้นก็แปลมันตายในไฟเปล่าผมว่ามันไม่ได้ตายในไฟเพราะไม่ได้เห็นด้วยตาแต่ผมว่ามันถูกยิงไอ้ชุยคุณเรื่องตวาดถ้ามันถูกยิงมันจะไปไหนรอดวะมันก็ต้องตายในไฟข้าเข้าใจอย่างนั้นหมาที่ไหนจะรอดไฟลุกยังกับนรกหรือถ้ามันเคราะห์ดีรอดจากไฟก็ต้องตายในดงแถวนั้นจงอางชุมยังกับอะไรดีมันโดนยิงที่ขาใครจะหามันออกมาแล้วจี๊ปเล็กไอ้ชดบรรลัยหมดทั้งคันครับถังน้ำมันระเบิดตูมเดียวไฟขโมงเอ็งเห็นแน่เลยโธ่งั้นตายแน่ชายทรชนยิ้มออกมาช่างมันเราลงทุนแทงโปจนหมดเขาแล้วเสียห้าได้หนึ่งก็ยังดีวะเรื่องลูกเมียหมู่ชัยโยข้าส่งเสียเองเขาทำงานให้ข้าตายเพราะข้าจะละเลยได้ยังไงส่วนไอ้จอช่างแม่งตัวคนเดียวไม่มีเงาหัวเราด้วยตำรวจเจอที่ไหนก็ตายที่นั่นต่อไปนี้เป็นเรื่องดีเรื่องสนุกเอารถออกเว้ยเอาไอ้จิ๊บคันเก่าข้าจะไปพบเฒ่าแก่ยง ก่อนออกจากบ้านหรือในหนึ่งก็คือซ่องโจรดีๆนี่เองขุนเรืองเติมพลังให้เครื่องเดินอีกชาติใหญ่แล้วออกไปขึ้นรถยนต์ที่ติดเครื่องรออยู่ท้ายบ้านมุ่งหน้าไปหาเฒ่าแก่โยงเกลอเก่าวัยเดียวกันเพื่อสอบถามให้สิ้นสงสัยว่ามาชัยยาทำไมกัน รถจอดพลึดหน้าโรงแรมสร้างใหม่ทันสมัยโออาขุนเรืองโดดลงจากรถเป็นคนแรกผู้จัดการโรงแรมซึ่งคุ้นเคยกับขุนเรืองดีปราดออกมายกมือไหว้อย่างคารวะขุนเรืองใช้การพยักหน้าเป็นการรับไหว้ผู้จัดการโรงแรมแทน เป็นไงเสี่ยหมง เขาปฏิสันถานแบบผู้ใหญ่พูดกับเด็ก กิจการดีเหรอครับ ได้ข่าวจะเปิดไนท์คลับแบบหาดใหญ่ด้วยไม่ใช่เหรอกำลังอยู่ในโครงการของเราครับแต่เห็นต้องรออีกนานหน่อยรอจนกว่าถนนจากท่าข้ามจะผ่านมาถึงครับ คุณเรื่องพยักหน้าเฒ่าแก่ยงพักห้องไหนห้องชุดพิเศษครับเฒ่าแก่มาคราวนี้ขนอะไรต่อมีอะไรทำท่าจะอยู่กันเป็นแรมเดือนเชิญท่านขุนทางนี้ครับเดี๋ยวผมนำไปพบเองครับ ลูกน้องสองคนเข้าขนาบซ้ายขวาเดินเยื้องมาหน่อยผู้จัดการเดินหลังค่อมนำหน้ากระทั่งถึงห้องชุดสำหรับแขกพิเศษติดเครื่องปรับอากาศอย่างทันสมัยผู้จัดการเคาะประตู เข้ามาเข้ามาทีเดียว เสียงห้าวไทยชัดเจนดังออกมาพอประตูเปิดเถ้าแก่ยงที่ขณะนั้นนุ่งกางเกงในตัวเดียวนอนให้อีหนูร่างอวบนวดอยู่บนเตียงก็ร้องเอะอะ อ้าวท่านขุนหรอกล่ะผมกำลังตั้งใจจะไปหาถึงบ้านอยู่ทีเดียวไม่ได้พบกันเกือบสองปีมู่นี้ผอมไปหน่อยนะนั่งนั่งนั่งเอาอะไรสักหน่อยไหม คุณเรืองมองไปที่โต๊ะที่เต็มไปด้วยขวดเหล้าทั้งฝรั่งจีนทั้งขวดเปล่าและขวดที่ยังมีน้ำสีเหลืองเต็มอัตราผมมีเรื่องเยอะแยะเรื่องดีเรื่องงามเรื่องผลประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่ายเอาเหล้าปูพื้นซะก่อนเถอะนาเดี๋ยวเครื่องร้อนประเดี๋ยวเราคุยกันอ้าเบาหน่อยสิหนูต้อยอย่าบีบตรงนั้นมันเจ็บเขาบอกหมอนวดสาวประจำตัวซึ่งขนมาจากบ้านดอนสองคนเพื่อปรนนิบัติในด้านการนวดเฟ้นเส้นสายอันหย่อนคลายให้ตึงตัวว่าแล้วยอดวายร้ายจากบ้านดอนก็ขยับตัวลุกขึ้นจากท่านอนหันไปคว้ากางเกงปังลิ้นสีดำที่พาดอยู่ปลายเตียงนุ่งอย่างละหลวมเผยให้เห็นพุงที่พลุ้ยออกมาสะดือกลวงเขาสั่งให้เด็กสาวชื่อต้อยกลับไปยังห้องหลังเสร็จภารกิจบีบนวดแล้ว บอกยุพดีด้วยตอนเย็นมาหาป๋าที่ห้องหน่อยเขาพูดอย่างร่าเริงประกายตาแจ่มใสด้วยวาวผาสุกเหมือนกำลังนั่งอยู่ในอุทยานอันเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของมวลดอกไม้ เขารินน้ำชาในกาใส่ถ้วยตะไลเล็กๆจิบสองสามอึกแล้ววางลงในจานรองลายมังกรทองตรงหน้า ผมมาชัยยาคราวนี้มีงานใหญ่ใหญ่ยังบานตะไทยทีเดียวครับท่านขุนเขาหยุดพูดแล้วหันไปรินเหล้าในกระปุกสีแดงจากไต้หวันใส่ถ้วยสองถ้วย เอาเอานี่ดีกว่าท่านขุนมันแรงไปหน่อยแต่ไม่บาดคอสั่งมาจากเกาะคีมอยรสคล้ายๆเชี่ยงชุนแต่นุ่มนวลกว่าข้าวโสมผสมฮอร์โมนกินเช้าได้เย็นทีเดียวไม่เชื่อคืนวันนี้ท่านขุนลองดู คุณเรืองรับถ้วยมาถือไว้มองสังขารเกอเก่ายังชื่นชมในความสมบูรณ์นั้นไม่ขาดตกบกพร่องแล้วหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่ามิน่าเราแก่ปูนนี้แล้วยังไหวอยู่เสมอส่วนผมปีสองปีมานี่ทำท่าจะเตะปี๊บไม่ดังเอาซะแล้วท่านขุนก็รู้คนเราสังขารมันไม่เที่ยงอายุหรือก็แก่แค่นี้เลือดลมมันก็เดินไม่ค่อยสะดวกเครื่องจักรสร้างโดยเหล็กแท้ๆยังชำรุดต้องหยอดน้ำมันคนเรามันก็ต้องบำรุงเข้าไว้บ้างชีวิตมันถึงจะมีรส ผมเคยลองชูสองนิ้วลองอยู่พักใหญ่ไม่ได้ความใจมันไม่สู้ยิ่งลองยิ่งแห้งเหี่ยวหัวโตงั้นลองเหล้าของผมรับรองฟิตปังไปทั้งตัวฮ่าฮ่าฮ่าจะดีแล้วเถ้าแก่ลองเข้าไปแล้วเพื่อมันจริงเถ้าแก่จะว่ายังไงผมจะทำยังไงเอาเถอะนะ ผมให้ลองก็ลองคุณเรื่องจะทำอย่างไรเป็นหน้าที่ผมจัดการเองไม่ต้องวอรี่ผมมีพร้อม คุณเรื่องสาดเหล้าแก้วเล็กเข้าปากแบบนักเลงคอทองแดงเสร็จแล้วทำดูดปากจวบจวบเอ๊ะเข้าทีเหมือนเสี่ยงชุนอย่างว่าแต่หอมกว่ากลมกล่อมกว่าราคาคงแพงมากนะเท่าแก่ก็หลายบาทเงินอยู่ผมไปไต้หวันเมื่อคราวนั้นอ้าวเท่าแก่ไปมาเมื่อไหร่หกเจ็ดเดือนเห็นจะได้ขนใส่ลังมาจมของทางโน้นถูกเป็นขี้ประเดี๋ยวไปลองสักสี่ห้ากระปุกกินปุ๊บจะรู้สึกหน้าร้อนผ่าเผาเป็นได้การคืนนี้ค้างกับผมที่โรงแรมนี่ก็แล้วกันเด็กคนเมื่อกี้เป็นยังไงน่ากินไหมล่ะท่านขุนอ่าพูดเป็นเล่น ท่านขุนแซ่หลีร้องเสียงขลมเราอย่าแบ่งปันกินกันได้แต่นกกระทาเท่าแก่อย่ามาพูดเล่นผมไม่ได้พูดเล่นเสือเฒ่าชาญสนามยืนยันหนักแน่น ผมมานี่ก็ต้องการความร่วมมือจากท่านขุนคนเราจะร่วมหัวจมท้ายทำงานใหญ่ด้วยกันเรื่องอะไรต้องห่วงมีสมบัติต้องผลัดกันชมไม่ต้องเกรงใจอีหนูคนเมื่อตะกี้ผมยกให้แล้วถ้าเกิดไปติดอกติดใจกันเข้าก็เอาไปเลยท่านขุนอยู่ตัวคนเดียวไม่ใช่เหรอตั้งแต่คุณนายสายหยุดถึงแก่กรรมผมก็ได้ข่าวว่าอยู่เอกาน่ากลัวแย่ครับแย่ไม่มีลูกหญิงลูกชายบ้างหรอกหรือ มีครับเป็นลูกหญิงโตเป็นสาวแก่นแก้วเปรี้ยวมันนกกระจอกผมส่งไปอยู่กับลุงมันที่กรุงเทพสองปีนี่กลับมาแล้วมันไม่กลัวอะไรเอาซะเลยมันดุมันเหี่ยวก็เลือดพออายุเท่าไหร่แล้ว คุณเลืองนับนิ้วมือทำปากขมุบขมิบ สิบเจ็ดสิบแปด ปีนี้สิบแปดปีเต็มแต่มันเล่นเหมือนเด็กสิบขวบผมเรียกมันน้อยจนติดปากแต่ชื่อจริงมันชื่อไพลินเออเด็กคนที่เท่าแก่จะยกให้ผมชื่อต้อยเหรอครับใช่แม่ต้อยผมซื้อมาจากนาสารตอนแรกเมื่อได้มาใหม่ๆก็ควายเราดีๆนี่เองเอามาปัดฝุ่นขัดสนิมเข้าหน่อยเอ๊สวยเข้าท่าไม่เลวเทพงเทผีทำอะไรกินมันไม่ลงผมก็ว่าอย่างนั้นเสือเฒ่าคล้อยตามน้ำลายพานจะหกออกมาเสียให้ได้เมื่อเอ่ยถึงเด็กชื่อต้อยเฒ่าแก่บ้านดอนก็ดูเหมือนจะอ่านหัวใจเกอเก่าเล่ายี่ห้อของตนออกก็ปล่อยลายนักเลงออกสะกดใจคนซึ่งรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเป็นไอ้เฒ่าทีเด็ดขนาดไหนเฒ่าแก่โยงพูดอย่างใจปั๊มก็ผมบอกท่านขุนแล้วยกให้ผมไม่กล้ารับหรอกมันของเฒ่าแก่นี่ครับ รับไปเถอะผมไม่คิดอะไรมากหรอกเอาละเอาละเรื่องดีเรื่องสนุกเรียบร้อยแล้วเราแยกออกเป็นเรื่องเรื่องคราวนี้พูดเรื่องงานถามตรงๆเลยท่านขุนยินดีจะร่วมงานกับผมไหมคุณเลืองมองหน้าเฒ่าแก่ยงอย่างงงๆแล้วถามงานอะไรล่ะครับเฒ่าแก่งานใหญ่และใหญ่อย่างน่าดูเงินก็ใหญ่ผมหมายถึงเงินที่ต้องลงทุนลงรอนเรื่องเงินผมเห็นจะรับไม่ไหว ตอนนี้กำลังฝืดสักหน่อยแต่เรื่องเงินสำหรับผมน่ะเรื่องเล็กเรื่องแรงนี่สำคัญเอางี้ก็แล้วกันผมเป็นฝ่ายลงทุนท่านขุนลงแรงเราร่วมงานกันผลประโยชน์พึงมีพึงได้ผมอยากให้เป็น half by half เถ้าแก่ยงเดาะภาษาฝรั่งที่จำคนอื่นมาพูดอย่างภาคภูมิอะไรนะครับภาษาฝรั่ง half half have have ผมไม่ค่อยกระดิกก็แปลว่าเราแบ่งผลประโยชน์หรือกำไรสุทธิคนละครึ่งนั่นมันเรื่องของเถ้าแก่แล้วท่านขุนพอใจไหมเล่าเถ้าแก่ย้อนถามตามหลักยุติธรรมมันแน่ละผมต้องพอใจแต่ที่นี้อยากทราบงานเกี่ยวกับอะไร ผมได้สัมปทานป่าไม้จากรัฐบาลไม่มากไม่มายอะไรถ้าทำกันตรงไปตรงมาแบบซื่อๆผลที่ได้มันก็ไม่ค่อยคุ้มกับเงินทุนที่จะลงไปเงินทุนก็ไม่ใช่ของเราเองกู้ธนาคารมาก็ต้องเสียดอกเบี้ยดอกร้อยละแปดต้องใช้เงินมากใช้คนมากผมจะทำไม้เถื่อนทำยังไงคุณเรืองถามยังไม่สบายใจเพราะรู้ว่าเถ้าแก่ยงกำลังมาสูงเหนือเมฆซึ่งลำพังภูมิปัญญาขุนเรืองเองต้องยอมรับว่าตามไม่ทันไม่ว่าในแบบดุเดือดหรือเลือดเย็นเถ้าแก่ยงเหนือกว่าเขาทุกวิถีทาง นี่มันเป็นงานทุจริตผิดกฎหมายนะครับเขาท้วงติ่งและงานที่ท่านขุนทำอยู่ทุกวันนี้เล่ามันถูกหรือว่าผิดกฎหมายเท่าที่ผมรู้ท่านขุนส่งคนออกกว้านที่ดินเป็นการใหญ่เพราะท่านขุนรู้ว่าถนนจากสุราษฎร์กำลังจะมาถึงอย่างช้ากับปีหน้าจะว่าผมทำผิดกฎหมายก็ไม่ถูกเจ้าของที่ยอมขายให้ผมด้วยสมัครใจผมก็จ่ายเงินแต่จ่ายน้อยที่ดินราคาเป็นหมื่นท่านขุนเล่นกดราคาจ่ายเป็นพันนี่สุราษฎร์นามาทำเป็นจ่ายถูกได้ยังไงที่ดินสุราษฎร์แพงจะตายไร่ไหนขัดขืนท่านขุนจ่ายลูกปืนหรือไม่ก็จ่ายตีนแทนผมรู้เรื่องโดยตลอดงานกว้านที่ดินของท่านขุนสะดวกบ้างไม่สะดวกบ้างคราวนี้ไปเจอเอาของแห้งเขียวไม่ลงเข้าละสิอ้าวนั่นมันเป็นครู ใครเคยเป็นครูใหญ่อยู่บ้านดอนชื่อย้อยใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรหรอกแกเคยเป็นครูใหญ่ไปยันสุพรรณนุ่นได้ข่าวมาแกเดินทางมาหลายพื้นที่แต่งานของท่านขุนเราไม่เกี่ยวข้องท่านขุนทำไปแต่มาร่วมมือร่วมใจกับผมบ้างผิดกฎหมายนะมันผิดแน่แต่เงินดีเหลือหลายไม่ใช่เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับว่ากันเป็นสิบเป็นร้อยล้านเลยทีเดียวอะไรนะทำไมมันมากมายก่ายกองขนาดนั้นเถอะหรือ ก็นึกถึงท่านขุนนี่แหละผมถึงได้มุ่งมั่นมาใช้ยาถ้าท่านขุนไม่ร่วมมือผมก็ทำของผมเองใครบอกเถ้าแก่ว่าผมจะไม่ร่วมมือมีเสียแรงคบหาพาใจมานานปีออกปากชวนทั้งทีมีหรือผมจะกล้าบอกปัดนั่นก็ชื่นใจเหลือเกินที่ผมได้ยินท่านขุนเปิดใจออกมาอย่างนี้เอาละเรื่องงานเป็นนั้นโอเคเราจะดำเนินงานเป็นขั้นๆเงียบลับที่สุดงานเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คนของผมจะทยอยกันมาคราวละสิบคนยี่สิบคนโดยมากเป็นพวกอีสานแต่ละหน่วยมีหัวหน้าคุมมาพอมาถึงส่งเข้าป่าพอเข้าป่ามันก็กลายเป็นทาสเราใครเข้าไปแล้วออกไม่ได้ข้าวมีให้กินเฮโรอีนมีให้มันฉีดฝิ่นมีให้มันสูบผู้หญิงหาเอาเองในดงกะเหรี่ยงหรือหมู่บ้านป่าแต่เงินไม่มีไอ้หน้าไหนแข็งข้อไม่ยอมทำงานก็กระทืบแม่งหนักหน่วงนักก็ฝังคนเหล่านี้แหละจะสร้างโรงเลื่อยค่ายพักโรงงานโรงเก็บรถลากไม้ขนไม้ตลอดจนถนนเส้นทางลำเลียงไม้ออกทะเลเห็นไหมครับงานมันใหญ่และต้องลงทุนมากเหลือเกิน อืมเท่าที่ฟังมันก็ใหญ่ใหญ่มากจริงๆคุณเลืองย้ำเป็นนานว่าท่านขุนพอเข้าใจลางๆแล้วนะครับงั้นทางนี้เถ้าแก่ยงโดดเขากอดคอเกลอเก่าหัวร่อล่าเรื่องงานเสร็จแล้วก็ต้องฉลองความสำเร็จกันสักหน่อยนี่ท่านขุนอย่าตะขิดตะขวงเลยนะเด็กต้อยนั่นจะเอายังไง เอาเอาก็เอานี่ลำบากใจนะนี่แล้วก็ตีหน้ากระเรียกกระลาดด้วยความกระดากใจผมจะบอกให้เด็กคนนี้มีไม้ตายอะไรรู้ไหมคุณเลืองตีหน้าเลอลาเอาเถอะนะเดี๋ยวก็รู้เองมันขี้เล่นขี้สนุกบุกสะบั้นหันแหลกครั้นแล้วเท่าแก่ยงก็กดกริ่งเรียกบ่อย ผมสั่งเปิดห้องพิเศษไว้อีกห้องหนึ่งเท่าแก่ว่าผมถือธรรมเนียมฝรั่งเหมือนกันงานต้องเป็นงานเล่นต้องเป็นเล่น บ่อยได้ยินเสียงกริ่งก็วิ่งอกตั้งเข้ามาเอ็งไปบอกเสี่ยหมงเขาบัญชาครับ บอกวันนี้โอ้มีแขกพิเศษสั่งรายการอาหารเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวสิว่าไอ้ห่ามึงจะรีบครับหาพ่องครับไม่บรรยาบรรยังยังไม่ทันสั่งจะไปซะแล้วเอาปลากระพงน้ำแดงจานเปอย่างใหญ่เลยซี่โครงหมูทอดกรอบเป๋าฮื้อน้ำแดงห่านมีไหมวะมีครับเออเอาห่านทำอะไรกินดีวะ ห่านย่างไฟแดงคุณเรื่องยอดเข้าบางเอ้ยไม่ได้ถ้าย่างไฟแดงมันต้องเป็ดห่านดูเหมือนไม่มีใครเขากินกันท่านขุนเคยกินเหรอคุณเรื่องสั่นหน้าเปล่าเรื่องอาหารจีนผมไม่ประสาเลย งั้นเอาอาหารต้มยำหม้อไฟเป็นไงวะไม่เคยกินแต่น่าลองเป็นอาหารเพิ่มเติมจากที่สั่งไว้แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวสิว่าไอชิบหายไอ้ห่าจิกบ่อยซึ่งทำท่าจะพลาออกไปชะงัก เปิดห้องชุดอีกห้องหนึ่งเอาอย่างที่มีไอเย็นแล้วก็ไปบอกผู้หญิงชื่อต้อยให้มันไปนอนเล่นในห้องนั้นก่อนบอกมันวันนี้ได้ลาภข้าวของเงินทองสัตว์สี่เท้าสองเท้าบอกมันอย่างนั้นกลับ แล้วคนของท่านขุนแล้วทำยังไงเห็นมาด้วยกันกี่คนผมสั่งให้มันกลับก่อนดีกว่าไหมก็ดีเหมือนกันนะเอาแม่โขงใส่รถไปสักครึ่งโหลคงดีบ่อยไว้เขาตะโกนเอ็ดอึงขนเหล้าไปที่รถด้วยแม่โขงครึ่งโหล